สวัสดีค่ะ วันนี้หายไปนานเลย คิดถึงการทำ YouTube มาก แต่ช่วงนี้ยุ่งๆวันนี้นะคะ วันนี้ดูข้างหลังของทรายเนี่ยก็จะรกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้ลองไลฟ์สดนะคะ วันนี้ลองไลฟ์สดในเฟซแล้วก็ใน Shopee นะคะ ลองขายของหน้าสดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่หน้าสดนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ วันนี้ลองวันนี้ทรายลองไลฟ์สดนะคะ ขายแบบเออของในเฟซแล้วก็ใน Shopee ดูก็เลยเออไหนๆก็ไลฟ์แล้วก็เลยอยากจะมาแบบทักทายเพื่อนๆใน YouTube หน่อยนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานเลย จริงๆก็อยากจะกลับมาทำเร็วๆเหมือนกัน แต่ว่างานที่ทำประจำก็ยุ่งนะคะ แล้วก็พอเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันก็เหมือนแบบว่าต้องต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอะต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แต่วันนี้เออเผอิญลูกหลับก็เลยลองขายของนะคะ ถ้าเกิดใครดูอยู่ก็ทักทายกันได้นะคะ วันนี้ลูกเนี่ยหลับก็เลยลองแบบไลฟ์สดขายของขายเสื้อยืดขายแบบกางเกงเลกกิ้งนะคะ ขายกางเกงเลกกิ้งดิสโก้เสื้อยืดก็ขายอยู่ที่แบบตัวละ ยี่สิบสาม บาท แล้วก็เลกกิ้งก็คือตัวละ สี่สิบเก้า บาท อันนี้ขอขายของไว้ด้วยเลยได้ไหมนะคะ วันนี้ก็จะแบบว่าไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับวิชาการความรู้อะไรแบบมากมายนะคะ วันนี้พอดีว่าคิดถึงการทำ YouTube ก็เลยเออไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วก็เลยลองแบบขอมาไลฟ์ในใน YouTube ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับการทำ YouTube เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคือจะกลับมาทำหลายรอบแล้วแหละ แต่แบบไม่มีเวลาจริงๆนะคะ แต่ก็แอบแอบมาดูว่าเออมีคนเข้ามาทักทายมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตลอดเลยนะคะคำถามไหนที่ทรายตอบได้นะคะทรายก็จะรีบตอบ แต่ถ้าเกิดว่าคำถามไหนที่มันต้องเป็นการค้นคว้าหาความรู้หน่อยเนี่ย ก็อยากจะขอโทษไว้นิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบเลยทันทีอะไรเงี้ย ขอไปหาความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ส่วนการที่จะกลับมาทำ YouTube ให้ความรู้อะไรหลายๆอย่างเนี่ย จริงๆทรายก็ list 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 เป็นหัวข้อไว้แล้วนะคะทำเป็นหัวข้อไว้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้มีเวลาที่จะถ่ายทำจริงจัง แต่ถ้าเกิดวันไหนที่มีเวลาคิดว่าคงจะได้ คือคิดว่าคงจะทำแบบหลายๆคลิปไปเลย แล้วก็ หลายๆคลิปแล้วก็ตัดค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆลงนะคะ ช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ลงตัวเนาะแต่ว่า ก็ก็คิดถึงนะการทำ YouTube นะคะ คิดถึงแบบคนที่เขาคอยติดตามเรา หรือว่าคนที่เขาอยากจะมีความรู้อะไรนะคะ จริงๆก็คิดถึงอะวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ วันนี้แบบคือมาไลฟ์ YouTube เพราะว่าแบบจะบ่นไหม จะบ่นแบบ จะมาไลฟ์บ่น <laughs> หมายว่าปกติอะไม่ไม่เคยไลฟ์ไง ถ้าเกิดว่าเราตัดต่อวิดีโอ เราถ่ายวิดีโอมันก็ตัดต่อได้เนาะแต่วันนี้ลองไลฟ์แล้วแบบ วันนี้ไลฟ์ไปสามชั่วโมงใน ในเอ่อในเพจอะหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ใน Shopee นะคะสองชั่วโมง ซึ่ง ในเพจเนี่ยตอนแรกเนี่ยไลฟ์ก็คือขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองมันเยอะก็เออไลฟ์ขายนะคะ แล้วก็ใน Shopee ก็คือของเสื้อผ้ามือสองชั่วโมงนึง แล้วก็ของเด็กอีกหนึ่งชั่วโมง นะคะ ก็เหนื่อยนะ มันการไลฟ์นี่มันเป็นการใช้แบบพลังแบบเยอะมากเลยอะคนที่ไลฟ์สดบ่อยๆได้เนี่ย คือเขาเก่งมากเลยอะไม่รู้สิ เออเขาเก่งอะมันมันใช้พลังเยอะหรือว่า หรือว่าเรา เป็นเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ เพราะว่าเราเริ่มต้นทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อย แต่เขาบอกว่าการไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ขายของได้ทำให้คนเนี่ยจดจำเราได้ถูกไหม แต่ว่าแบบคือพอลองทำแล้วมันมันเหนื่อยเนาะ เออ คนที่ขายเสื้อผ้าชุดทำงานชุดนู่นนี่นั่นอะที่เขาไลฟ์ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะทรายแบบ เฮ้ยคุณแบบเก่งมากเลยนะ คุณเก่งมากเลยนะที่ที่คุณสามารถทำได้อะเพราะว่า อืม มันเหนื่อยอะ <laughs> หรือใครไม่เหนื่อย หรือใครใครไลฟ์แล้วไม่เหนื่อย คือคือมามาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะไลฟ์แล้วไม่เหนื่อยมาเล่าให้ฟังบ้างแต่สำหรับทรายรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แต่ว่าก็คือจะถึงเหนื่อยแต่ก็จะพยายามไลฟ์อะไม่รู้ดิ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยมันจะขายได้ ครั้งแรกๆเนี่ยก็อาจจะ เออไม่มีคนซื้อหรอก เพราะว่าเขาจำเรายังไม่ได้ แต่วันนี้คือไลฟ์ไปเนี่ย รู้สึกดีใจนะ อย่างหนึ่งก็คือไลฟ์ครั้งแรกของเราแล้ว มันไม่ได้เงียบอะเออทุกคนมันไม่ได้เงียบคือมันมี คนที่เข้ามาถามเข้ามาถามแล้วก็เลือกของของเราถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ซื้อ แต่ก็มันก็เป็นกำลังใจอะบางคนคือไลฟ์ไปแล้วเงียบไม่มีคน คุยด้วยไม่มีคนถามเงี้ยมันก็เหมือนเหมือนพูดคนเดียวเหมือนตอนเนี้ยคงไม่มีใครดูทราย นะคะคงไม่มีใครดูทรายเพราะว่าดูแล้วไม่มีใครดูทรายแต่ว่าคือเราก็พูดไปคนเดียวก่อนอะเออใครจะดูไม่ดูก็ไม่รู้อะเพราะว่าเมื่อกี้เหนื่อยจากการไลฟ์สดมาแล้วก็เลยมาบ่นเฉยๆนะคะ ก็ คิดถึงการทำ YouTube นะคะ หรือแบบ ถ้าเกิดใครอยากอยากให้แบบ ลองทำเรื่องไหนก็ลองเม้นๆมาดูก่อนก็ได้นะคะจริงๆเนี่ยก็จดหัวข้อไปเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนงานที่ทำประจำเนี่ยก็คืองานสอนเนาะเราก็ทิ้งไม่ได้ เออเราก็ทิ้งไม่ได้พอตอนเย็นเราก็ต้องแบบเหมือนเลี้ยงลูกอะตอนเย็นยังไม่ต้องเลี้ยงลูกอะเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเลี้ยงลูกเต็มๆสามีไม่อยู่เราก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวบางทีลูกก็ป่วนบ้างอะไรบ้างเราก็ต้อง เอ่อ ไม่มีเวลาตรงนี้แต่ก็คิดวางแผนร้ายในใจนิดนึงว่าแบบเอ้ยวันไหนที่หยุดติดกันหลายวันอาจจะเอาลูกเนี่ย ไปฝาก ปู่ย่าตายายแล้วเราก็จะมานั่งทำ YouTube ทั้งวันอะไรเงี้ย สักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยอัดอัดเป็นแบบสิบเรื่องเลยอะไรเงี้ยอัดแบบอัดทิ้งไว้สักสิบเรื่องแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆปล่อยทีละเรื่องเหมือนที่ทรายได้ได้เอ่อ ได้ทำคลิปไปแล้วเนาะว่าทำ YouTube ยังไงที่จะไม่ให้เครียดนะคะเพราะว่าก็เคยพูดไปแล้วว่าเออการที่เราไปฟังกูรูหลายๆท่านเนี่ยแล้ว เขาบอกว่าต้องห้าสิบคลิปแรกมันควรจะต่อเนื่องแต่บางทีมันตันบ้างอะไรบ้างงานบ้างที่เราทำประจำเนี่ยมันก็จะเครียดแรกๆอ่ะ ทรายก็สองสองอาทิตย์แรกนะที่ทำสองอาทิตย์แรกทรายก็พยายามทำทุกวันแต่รู้สึกว่ามันไม่ไหวไงก็เหมือนที่เล่าให้ฟังไปเนาะรู้สึกว่ามันไม่ไหวก็เลย เอาเวลาว่างหนึ่งวันนะคะแล้วก็ เราก็เหมือนอัดทีละสองสามคลิป อาทิตย์หนึ่งก็จะได้สามคลิปอะไรเงี้ยเอาแค่วันเดียวค่ะซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงหยุดโควิดเราก็จะมีเวลาทำเยอะหน่อย แต่ตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องแบบไปทำงานแล้วนะคะ ช่วงที่เราจะต้องไปทำงานแล้วก็เลย ก็เลยเหมือนกับห่างๆการทำ YouTube ไปแต่ใจจริงเนี่ยคือยังชอบการทำ YouTube อยู่นะแต่ว่า เออนั่นแหละเรายังจัดสรรเวลาไม่ลงตัวถ้าเรามาทำแบบ เฮ้ยหน้าเพลียๆเราทำแบบไม่มีความสุขมันก็จะกลายเป็นแบบ ทำให้เราแบบไม่อยากทำก็เลยหยุดไปก่อนแต่ก็กลัวว่าเพื่อนๆจะคิดถึงคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เข้าข้างตัวเอง ก็เลยมาลองไลฟ์สดต่อจากไลฟ์สดขายของดูนะคะ คนจะดูไม่ดูไม่เป็นไรก็ ขอให้เราได้ได้ได้มาออกหน้ากล้องได้มาพูดกับเพื่อนๆทุกคนก็พอแล้วนะคะ เหนื่อยจริงๆ <laughs> โอเค ถ้าเกิดยังไงทรายก็ขอตัวไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเก็บของเก็บอะไรข้างหลังเข้าชั้นเข้าล็อกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ